เสียงลมหายใจสุดท้ายของอดีตตำรวจ กลับปลุกความลับที่ถูกซ่อนมานานกว่า10 ปีให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ชายผู้เคยเป็นตำนาน กับสุนัขตำรวจที่ภักดีจนถึงวินาทีสุดท้าย แต่คืนที่เขาจากไปไม่มีใครรู้ว่าเขาทิ้งอะไรไว้เบื้องหลัง แฟ้มคดีที่ปิดตายกลับเปิดขึ้นอีกครั้งโดยใครบางคน และทุกครั้งที่เสียงเห่าดังขึ้นในตรอกนั้น จะมีเงาของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นเสมอ เรื่องจริงหรือคำสาปจากอดีต สุดท้ายใครกันแน่ที่ยังไม่จากไป เสียงฝนโปรยลงมาบนถนนเก่าที่ถูกปกคลุมด้วยใบไม้ชื้น กลิ่นดินหลังฝนตกคลุ้งอยู่ในอากาศ ร่างชายชรานั่งพิงกำแพงอิฐเก่าในตรอกเงียบสงัด เสื้อคลุมสีกรมที่เคยเป็นเครื่องแบบตำรวจในอดีตยังคลุมอยู่บนไหล่ แม้จะซีดจางและเปื้อนคราบน้ำฝนจนดูแทบไม่ออก ข้างกายของเขามีสุนัขตัวหนึ่งนอนแนบอยู่ ขนของมันเปียกชุ่มแต่สายตายังคงแน่วแน่และอ่อนโยน ชื่อของมันคือเบรฟ สุนัขตำรวจคู่ใจที่เคยร่วมภารกิจกับเขามาหลายสิบปี ในอดีตพวกเขาคือคู่หูที่ไม่มีใครเทียบได้ ทุกการไล่ล่าทุกภารกิจเสี่ยงตายพวกเขาผ่านมันมาด้วยกัน เบรฟเคยช่วยชีวิตเขาไว้ในเหตุระเบิดเมื่อ10 ปีก่อน และตั้งแต่นั้นมาชายคนนี้ก็สาบานว่าจะไม่ทิ้งมันไว้ข้างหลังไม่ว่าอย่างไร เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นไกลๆ ชายชราหลับตาสูดลมหายใจลึก เขาได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นช้าและหนัก มือที่เคยมั่นคงสั่นเล็กน้อยขณะลูบหัวเบรฟ เราเหนื่อยมามากแล้วใช่ไหมเจ้าหนุ่ม เสียงแผ่วเบาออกมาจากริมฝีปากที่เริ่มซีด เบรฟเงยหน้ามองเขา แววตานั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง ราวกับมันรู้ว่าคืนนี้จะไม่เหมือนคืนไหนที่ผ่านมา ความทรงจำหลั่งไหลเข้ามาในใจเขา ภาพของวันที่เขายังหนุ่ม วันที่เขาวิ่งตามคนร้ายกลางตลาด วันที่เบรฟกระโจนเข้าขวางกระสุนแทนเขา ทุกภาพชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดเมื่อวาน เสียงหวีดของลมพัดลอดผ่านช่องกำแพง ใบไม้ปลิวว่อนสะท้อนแสงไฟถนนที่กระพริบสลับดับ ชายชรากระชับผ้าคลุมแน่นขึ้น มืออีกข้างกุมเหรียญตราตำรวจเก่าที่ห้อยอยู่บนคอ เหรียญนั้นเย็นเฉียบแต่มีน้ำหนักของอดีตที่ไม่เคยหายไป ถ้าเกิดใหม่ได้ฉันก็อยากเป็นตำรวจอีกครั้ง เขากระซิบเบาๆเหมือนพูดกับตัวเอง เบรฟขยับหัวมาวางบนตักของเจ้านาย หางของมันกระดิกเบาๆหนึ่งครั้งก่อนนิ่งสนิท เสียงฝนเริ่มซาลง มีเพียงเสียงหายใจสองจังหวะที่สลับกันอยู่ในความเงียบ หนึ่งของคน หนึ่งของสุนัข แสงไฟจากถนนสาดเข้ามาทาบบนใบหน้าของชายชรา เผยให้เห็นรอยยิ้มจางๆที่เต็มไปด้วยความสงบ และในวินาทีนั้น หัวใจของทั้งคู่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน แต่แล้วเสียงไซเรนไกลๆดังขึ้นจากปลายถนน รถตำรวจแล่นเข้ามาอย่างช้าๆ เจ้าหน้าที่สองนายรีบวิ่งเข้ามาเมื่อเห็นร่างทั้งสองบนพื้นหินเย็น พวกเขาตะโกนเรียกชื่อชายคนนั้น ชื่อที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตำนานของทั้งกรมตำรวจ แสงไฟกระพริบสะท้อนในดวงตาของเบรฟที่ยังไม่ปิดสนิท มันขยับตัวเล็กน้อย ก่อนจะมองไปทางเสียงไซเรนนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ไม่มีใครรู้ว่ามันกำลังรอใคร หรือว่ามันแค่ไม่อยากจากเจ้านายของมันไปก่อน และในวินาทีสุดท้ายของค่ำคืนนั้น บางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครคาดเดาได้เลยว่าจะเป็นอะไร เสียงไซเรนยังคงก้องสะท้อนในตรอกแคบ ไฟสีแดงสลับน้ำเงินเต้นระยับบนผนังกำแพงที่เปียกฝน เจ้าหน้าที่หนุ่มสองนายรีบวิ่งเข้ามา หนึ่งในนั้นคือนายตำรวจรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าประจำการได้ไม่นาน เขาก้มลงข้างร่างชายชราก่อนจะหยุดนิ่งเมื่อเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเก่าและดวงตาที่ปิดสนิทด้วยความสงบ นี่มันสารวัตรเกริกศิลป์ใช่ไหมครับ เสียงสั่นเครือออกมาจากปากของตำรวจหนุ่ม อีกคนพยักหน้าช้าๆพลางมองเหรียญตราที่ห้อยอยู่บนคอของชายชรา เหรียญนั้นขึ้นสนิมแต่ยังสลักชื่อเกริกศิลป์ศรีวัฒน์อย่างชัดเจน เบรฟยังนอนแนบอยู่ไม่ห่าง ร่างของมันขยับเล็กน้อยเหมือนพยายามจะหายใจ แต่ทุกลมหายใจดูหนักและสั้นลงเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่หนุ่มค่อยๆเอามือแตะหัวของมัน เจ้าหมานี่ยังอยู่กับสารวัตรจนถึงวินาทีสุดท้ายสินะ ไม่มีคำตอบมีเพียงสายลมเย็นที่พัดผ่าน กลิ่นฝนผสมกลิ่นเลือดและดินอับ แสงไฟจากรถตำรวจสะท้อนในดวงตาของเบรฟอีกครั้ง และในจังหวะนั้น เจ้าหน้าที่หนุ่มเห็นบางสิ่งแวบอยู่ที่ใต้ปลอกคอของมัน เขาค่อยๆดึงออกมา เป็นซองจดหมายเล็กๆที่ถูกห่อด้วยเทปกันน้ำ กระดาษด้านในเปื้อนเลือดบางส่วนแต่ลายมือยังอ่านได้ชัด ถึงผู้บัญชาการหากผมไม่รอดขอให้เปิดแฟ้มคดีหมายเลข714อีกครั้งมันยังไม่จบ ทั้งคู่มองหน้ากัน คดีหมายเลข714คดีที่เคยถูกปิดไปเมื่อ10 ปีก่อน คดีที่สารวัตรเกริกศิลป์เป็นคนสุดท้ายที่ยังคงตามหาเบาะแส และคดีนั้นคือคดีที่ทำให้เขาถูกปลดออกจากราชการ เจ้าหน้าที่หนุ่มรีบหยิบวิทยุขึ้นมา ศูนย์ครับพบจดหมายในที่เกิดเหตุอาจเกี่ยวข้องกับคดี714ขอคำสั่งด่วนครับ เสียงตอบกลับในวิทยุเงียบไปชั่วขณะก่อนจะดังขึ้น รับทราบแต่คดี714ไม่มีอยู่ในระบบแล้ว คำตอบนั้นทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง ไม่มีอยู่ในระบบหมายความว่ายังไง เบรสส่งเสียงครางเบาๆเหมือนพยายามเตือนบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ เจ้าหน้าที่หนุ่มเงยหน้ามองรอบๆแสงไฟถนนเริ่มสั่นไหวเหมือนหลอดไฟกำลังจะดับ เงาของใครบางคนเคลื่อนไหวอยู่ปลายตรอก ช้าช้า นิ่ง และจางหายไปในความมืด ใครอยู่ตรงนั้นเขาตะโกน ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงเห่าแผ่วเบาจากเบรฟ มันพยายามจะลุกขึ้น สายตาของมันจ้องไปยังเงามืดนั้นอย่างแน่วแน่ ชายหนุ่มพยายามจับปืนขึ้นมาถือแต่มือกลับสั่น อากาศรอบตัวเริ่มเย็นลงผิดปกติ เสียงเครื่องยนต์รถตำรวจดับลงโดยไม่มีสาเหตุ ไฟส่องสว่างเริ่มหรี่ลงจนแทบมองไม่เห็นอะไร และในช่วงวินาทีนั้นเอง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังหนักและมั่นคง เหมือนใครบางคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ เจ้าหน้าที่หนุ่มหันกลับไป แต่สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหยุด ร่างชายในชุดกันฝนยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าอยู่ในเงามืดมองเห็นเพียงดวงตาที่สะท้อนแสงไฟสีแดงของรถตำรวจ อย่าแตะต้องซองนั้น เสียงต่ำและเยือกเย็นเอ่ยออกมาช้าๆชายหนุ่มชะงักหยุดนิ่งอยู่กับที่ คุณเป็นใครครับ ไม่มีคำตอบ เพียงก้าวเท้าหนึ่งก้าวที่เข้ามาใกล้ เสียงน้ำกระเด็นใต้ฝ่าเท้าในตรอกเงียบสงัด เบรฟส่งเสียงคำรามเบาๆร่างมันสั่นแต่ยังพยายามยืน สายตาจับจ้องชายลึกลับตรงหน้าไม่ละไปไหน คดีนี้อย่าขุดมันขึ้นมาอีก เสียงนั้นกล่าวช้าๆก่อนทุกอย่างดับวูบ ไฟทุกดวงในตรอกมืดสนิท เหลือเพียงเสียงหายใจของเบรฟและเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะของเจ้าหน้าที่หนุ่ม เมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้ง เงานั้นหายไป แต่จดหมายในมือของเขากลับหายไปด้วย เจ้าหน้าที่หนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ เบรฟเอนตัวลงข้างร่างเจ้านายเก่าของมันอีกครั้ง น้ำฝนหยดสุดท้ายตกกระทบเหรียญตราที่เปื้อนเลือด สะท้อนเป็นประกายวาบเหมือนสัญญาณจากอดีต และในค่ำคืนนั้น ไม่มีใครรู้เลยว่าเงาที่หายไปคือใคร และคดีหมายเลข714ที่ไม่มีอยู่ในระบบกำลังจะกลับมาอีกครั้งในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด เช้าวันถัดมาเมืองทั้งเมืองถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา แสงอาทิตย์แทบไม่สามารถทะลุผ่านความขาวขุ่นที่ลอยปกคลุมเหนืออาคารเก่า ข่าวรายงานถึงการเสียชีวิตของอดีตสารวัตรเกริกศิลป์พร้อมภาพของสุนัขตำรวจคู่ใจที่ยังคงนอนเฝ้าร่างเจ้านายไม่ห่าง ผู้คนต่างพูดถึงเขาในฐานะตำนานที่ถูกลืม แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าคืนก่อนหน้านั้นมีบางสิ่งเกิดขึ้น บางสิ่งที่ไม่มีใครบันทึกไว้ในรายงานของทางการ เจ้าหน้าที่หนุ่มชื่อร้อยตำรวจโทภานุ ยังคงยืนอยู่ในตรอกเดิมแม้การเก็บหลักฐานจะสิ้นสุดไปแล้ว เขายังจำได้ทุกวินาที ตั้งแต่ตอนที่เห็นเงาดำนั้นจนถึงตอนที่ไฟดับ และตอนที่ซองจดหมายหายไปจากมือเขา มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะอธิบายให้ใครเชื่อได้ เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากด้านหลัง ยังอยู่ที่นี่อีกเหรอภานุ เสียงของผู้กำกับศักดิ์ชัยดังขึ้นอย่างแผ่วเบา ชายวัยกลางคนในชุดเครื่องแบบเต็มยศยืนมองตรอกแคบที่เคยเป็นที่เกิดเหตุ ผมแค่อยากเข้าใจครับว่าทำไมสารวัตรเกริกศิลป์ถึงกลับมาที่นี่ทั้งที่ท่านหายไปจากระบบตั้งหลายปี ผู้กำกับศักดิ์ชัยไม่ตอบในทันที เขามองไปยังจุดหนึ่งบนพื้นหินแล้วพูดขึ้นเบาๆ เกริกศิลป์ไม่เคยหายไปจากระบบเขาแค่เลือกจะหายไปเอง ภานุเงยหน้ามองด้วยความสงสัย แต่ในสายตาของผู้กำกับมีบางอย่างปิดซ่อนอยู่ ความทรงจำที่ไม่ควรถูกพูดถึง คดี 714 มันคืออะไรครับ ผู้กำกับถอนหายใจ คดีนั้นเกี่ยวข้องกับการหายตัวของพยานในคดีค้ายาเมื่อ10 ปีก่อน เด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ มินตรา เธอเป็นลูกสาวของผู้ต้องสงสัยและเธอคือกุญแจของคดีทั้งหมด แต่ก่อนที่เธอจะได้ให้การเธอก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ภานุจำชื่อได้ทันที มินตรา เขาเคยเห็นชื่อเดียวกันปรากฏอยู่ในเอกสารบางอย่าง เอกสารที่ถูกทำเครื่องหมายว่าลับสุดยอดและไม่มีใครมีสิทธิ์เข้าถึง สารวัตรเกริกศิลป์เชื่อว่าการหายตัวของเด็กคนนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาสืบไปเรื่อยๆจนพบว่ามีใครบางคนในกรมตำรวจเองที่เกี่ยวข้อง เสียงของผู้กำกับเบาลง และหลังจากคืนนั้นเขาก็หายไปพร้อมกับแฟ้มคดีทั้งหมด ภานุรู้สึกขนลุก หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ เขาก็มองไปที่พื้นตรงจุดที่เคยมีเลือด ฝนได้ล้างมันจนหมด แต่กลับปรากฏคราบสีน้ำตาลเข้มรูปคล้ายอักษรที่ไม่มีใครสังเกต มันคือคำว่า มินตรา ภานุค่อยๆก้าวถอยหลัง เสียงคลื่นลมพัดแรงขึ้นจนป้ายเหล็กข้างกำแพงสั่น เขามองขึ้นไปเห็นภาพโปสเตอร์เก่าๆของตำรวจสมัยก่อนที่หลุดลุ่ย ในภาพนั้นมีใบหน้าของสารวัตรเกริกศิลป์ยืนอยู่ตรงกลาง แต่สิ่งที่ทำให้เขาชะงักคือตรงมุมล่างของภาพ มีเด็กหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆพร้อมสุนัขตัวเล็กและนั่นคือเบรฟตอนยังเป็นลูกสุนัข เด็กคนนั้นมินตราเหรอ เขาพึมพำเบาๆ ผู้กำกับศักดิ์ชัยชะงักหันมาช้าๆ เธอไม่ควรพูดชื่อนั้นออกมาดังๆภานุ ในจังหวะเดียวกัน เสียงโทรศัพท์ของภานุดังขึ้น เบอร์ที่ไม่รู้จักไม่มีชื่อไม่มีที่มา เขารับสายด้วยความลังเล ร้อยตำรวจโทภานุพูดครับ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นอย่างช้าๆ อย่าสืบต่อเรื่องของสารวัตรเกริกศิลป์เขายังไม่ตาย ภานุหน้าเปลี่ยนสีทันที คุณพูดว่าอะไรนะ แต่สายถูกตัดไปแล้ว ผู้กำกับมองเขาอย่างนิ่งเงียบ เกิดอะไรขึ้น ภานุส่ายหน้าไม่กล้าพูด แต่ในใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เขาก้มมองโทรศัพท์อีกครั้ง หน้าจอยังแสดงเบอร์ที่ไม่รู้จัก แต่สิ่งที่น่าขนลุกคือตัวเลขในเบอร์นั้น ตรงกับหมายเลขคดี 714 ทุกตัว เบื้องหลังหมอกที่ปกคลุมตรอก เงาของใครบางคนยืนมองอยู่ห่างออกไป มือของเขาถือเหรียญตราตำรวจเก่า และสุนัขสีดำตัวหนึ่งยืนอยู่ข้างๆ ทั้งคู่มองไปยังภานุที่ยืนงงอยู่กลางถนน ก่อนจะหายไปในสายหมอก เสียงนาฬิกาเรือนหนึ่งดังขึ้นจากที่ไม่ทราบทิศหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง และทุกครั้งที่เสียงนั้นดัง ภาพบางอย่างในใจของภานุก็เริ่มชัดขึ้น ใบหน้าของเด็กหญิงคนนั้น รอยยิ้มของสารวัตรเกริกศิลป์และเสียงเห่าของเบรฟที่ไม่ได้มาจากความทรงจำ เขาหันขวับไปทันที แต่ตรอกนั้นว่างเปล่า เพียงเสียงลมหายใจเบาๆดังขึ้นข้างหู ภานุถ้านายเปิดแฟ้มคดีนั้นอีกครั้ง ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และในวินาทีนั้น เสียงเครื่องสแกนเอกสารจากห้องสอบสวนเก่าที่ไม่มีใครใช้มานานหลายปี เริ่มทำงานขึ้นเอง บนกระดาษที่ค่อยๆถูกพิมพ์ออกมา มีเพียงบรรทัดเดียว แฟ้มคดี 714 ถูกเปิดอีกครั้งโดยเจ้าหน้าที่ร้อยตำรวจโทภานุ ไฟในห้องนั้นดับลงทันที ทิ้งเพียงเสียงคลิกของเครื่องสแกนที่ยังค้างอยู่ และกล้องวงจรปิดหนึ่งตัวที่หมุนช้าๆ จับภาพชายในชุดกันฝน ยืนอยู่ในเงามืด พร้อมสุนัขสีดำที่จ้องมาทางเลนตรงๆ ภาพนั้นหยุดอยู่แค่ตรงนั้น ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเลย เสียงฝนโปรยลงอีกครั้งในค่ำคืนที่อึมครึมเหมือนทุกอย่างย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น ไฟถนนกระพริบถี่เหมือนจะดับได้ทุกเมื่อ ภานุเดินช้าๆเข้าไปในสถานีตำรวจเก่าที่ถูกปิดตายมานาน อาคารนี้เคยเป็นที่ทำงานของสารวัตรเกริกศิลป์และที่นี่เองที่คดีหมายเลข 714 เคยถูกจัดเก็บไว้ กลิ่นอับชื้นของเอกสารเก่าอบอวล เสียงฝีเท้าของเขาสะท้อนก้องในโถงว่างเปล่า เขาใช้ไฟฉายไปยังป้ายชื่อบนประตูไม้เก่าที่หลุดลุ่ย ห้องสารวัตรเกริกศิลป์ศรีวัฒน์ตัวหนังสือยังคงอยู่แม้จะซีดจางไปตามกาลเวลา ภานุเอื้อมมือไปแตะลูกบิด มันเย็นเฉียบเหมือนมีใครเพิ่งจับมาก่อนหน้า ประตูส่งเสียงเอี๊ยดเบาๆเมื่อถูกเปิดออก ภายในห้องเต็มไปด้วยกล่องแฟ้มเก่าโต๊ะไม้ที่มีรอยไม่ตรงมุม และภาพถ่ายกรอบแตกที่วางคว่ำอยู่บนพื้น เขาเก็บมันขึ้นมา ในภาพคือเกริกศิลป์ยืนข้างเด็กหญิงคนหนึ่ง เด็กคนนั้นยิ้มจางๆและในมือถือสายจูงของลูกสุนัขตัวเล็กเบรฟในวัยเยาว์ หัวใจของภานุเต้นแรง เขาเริ่มเชื่อแล้วว่าคดีนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เขาวางภาพไว้บนโต๊ะแล้วเดินไปเปิดลิ้นชัก เอกสารภายในชุ่มด้วยฝุ่นและราขาว แต่มีแฟ้มหนึ่งถูกพันไว้ด้วยเชือกสีดำ บนปกมีเพียงคำว่า714เขียนด้วยหมึกแดง ภานุเปิดมันออก ข้างในมีสำเนารายงานพยานหลักฐานและภาพถ่าย แต่ทุกหน้าเหมือนจะถูกฉีกออกไปครึ่งหนึ่ง มีรอยถูกเผาด้วยมือที่ตั้งใจ แต่สิ่งที่เหลืออยู่ตรงมุมของกระดาษหน้าแรกคือคำสั้นๆที่อ่านได้ชัด เธอยังอยู่ เสียงบางอย่างดังขึ้นเบื้องหลัง ภานุสะดุ้งหันกลับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ในห้อง มีเพียงไฟฉายที่ส่องสะท้อนบนกรอบรูปแตกๆจนเกิดแสงคล้ายแววตาของใครบางคน เขาหันกลับมาที่แฟ้มอีกครั้ง พลันได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยผ่านจมูก กลิ่นนั้นไม่ใช่ของฝุ่นหรือเอกสารเก่า แต่เป็นกลิ่นของผู้หญิงอ่อนหวานเย็นและคุ้นเคย คุณมาที่นี่ทำไม เสียงผู้หญิงแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลังโต๊ะ ภานุหมุนตัวกลับทันที หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ในเงามืดปลายผมยาวเปียกชุ่มจากฝน ชุดของเธอขาวสะอาดแต่ใบหน้าเรียบเฉยจนเยือกเย็น คุณเป็นใครเขาถาม เธอไม่ตอบ เพียงเดินไปยังโต๊ะที่วางภาพถ่ายนั้นอยู่ มือของเธอแตะรูปเบาๆเขาสัญญาว่าจะกลับมาแต่เขาไม่เคยทำได้ น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า แววตาเธอสะท้อนภาพของเกริกศิลป์ในรูปเหมือนคนที่ยังคงรอใครบางคน คุณรู้จักสารวัตรเกริกศิลป์ใช่ไหม ภานุถามอีกครั้ง หญิงสาวยิ้มบางๆรู้จักดีฉันเป็นคนที่เขาพยายามจะปกป้อง หัวใจของภานุแทบหยุดเต้น มินตราเขาเอ่ยชื่อออกมาโดยไม่รู้ตัว หญิงสาวเงียบ แต่รอยยิ้มบนใบหน้าเธอเริ่มเลือนหาย เขาไม่ควรเปิดแฟ้มนั้นอีกมันทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ ภานุขยับถอยหลัง หมายความว่ายังไง เธอเงยหน้ามองเขา นายไม่เข้าใจหรอกสิ่งที่หายไปมันไม่ใช่แค่คดีแต่มันคือคนทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง แสงไฟในห้องกระพริบ หญิงสาวค่อยๆเดินเข้าใกล้ แต่ร่างของเธอเริ่มโปร่งแสงจนมองทะลุเห็นโต๊ะด้านหลัง เธอภานุพูดเสียงสั่นเธอไม่ใช่คน มินตราเงียบ น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงจากใบหน้าเธอ แต่แทนที่จะกระทบพื้นมันกลับหายไปในอากาศ เขายังอยู่ที่นี่ภานุและเขายังตามหาฉันอยู่ ทันใดนั้นเสียงเห่าของสุนัขก็ดังขึ้นจากด้านนอกห้อง ภานุรีบหันไปทางประตู เบรฟ สุนัขตัวเดิมที่ควรจะตายไปแล้ว ยืนอยู่ตรงทางเดินมองมาที่เขา แสงจากไฟฉายสะท้อนในดวงตาของมัน ไม่ใช่แววของสัตว์แต่เป็นแววของมนุษย์ หญิงสาวค่อยๆถอยห่าง อย่าเปิดประตูนั้นถ้านายยังอยากอยู่ต่อ แต่ภานุไม่ฟัง เขาก้าวออกจากห้องไล่ตามเสียงเห่านั้นไปในทางเดินมืด ไฟทุกดวงดับลงทีละดวง เหลือเพียงแสงจากไฟฉายในมือเขา เสียงฝีเท้าของสุนัขดังห่างออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหยุดลงหน้าประตูเหล็กบานหนึ่งที่ปิดสนิท บนประตูมีหมายเลขเดียวกับแฟ้มคดี 714 ภานุวางมือลงบนลูกบิด ทันใดนั้นเสียงเรียกชื่อเขาดังขึ้นจากด้านหลัง ภานุ เขาหันกลับไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงแสงไฟสลัวที่ส่องให้เห็นรอยเลือดเก่าบนพื้น รอยเลือดนั้นลากยาวไปถึงประตูที่เขากำลังจะเปิด หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เสียงเครื่องสแกนเอกสารจากห้องเดิมเริ่มดังขึ้นอีกครั้งทั้งที่ไฟในอาคารยังดับ ภานุมองกลับไป บนกระดาษที่ค่อยๆถูกพิมพ์ออกมาในความมืด ปรากฏเพียงข้อความบรรทัดเดียว เธอกลับมาแล้ว เขาหันกลับไปที่ประตูหมายเลข 714 มันเปิดออกเองช้าๆ กลิ่นเลือดและควันไฟลอยออกมาพร้อมลมเย็นวูบหนึ่ง และภายในนั้นมีบางสิ่งกำลังรออยู่ แต่ก่อนที่เขาจะก้าวเข้าไป เสียงเห่าดังขึ้นอีกครั้ง ดังจนทุกอย่างเงียบลงทันที ไฟทั้งหมดดับสนิท เสียงสุดท้ายที่เหลืออยู่คือเสียงหายใจของภานุ กับเสียงก้าวเท้าช้าๆของใครบางคน ที่กำลังเดินเข้ามาใกล้จากในความมืด แล้วทุกอย่างก็หยุดลงตรงนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเขาเห็นอะไรในห้องนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเขารอดออกมาหรือไม่ แต่เช้าวันต่อมา บนโต๊ะทำงานในสถานีตำรวจแห่งใหม่ มีแฟ้มเก่าใบหนึ่งถูกวางไว้เงียบๆ เขียนด้วยลายมือว่า คดี 714 ยังไม่ปิด แสงยามเช้าสาดลอดผ่านม่านบางในห้องทำงานของร้อยตำรวจโทภานุ เสียงนกร้องอยู่ไกลๆ แต่บรรยากาศกลับอึมครึมจนแทบหายใจไม่ออก บนโต๊ะของเขาแฟ้มคดีหมายเลข 714 ยังคงวางอยู่ตรงกลาง ตัวอักษรสีแดงสดดูเหมือนเพิ่งถูกเขียนขึ้นทั้งที่เมื่อคืนไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ เขาไม่รู้ว่าใครนำมันมาวางไว้ แต่บนแฟ้มมีคราบน้ำฝนและรอยเท้าสุนัขขจางๆ หัวใจเขาเต้นแรงในขณะที่ค่อยๆเปิดแฟ้มออก ข้างในมีเพียงภาพถ่ายใหม่หนึ่งใบ ภาพของเขาเองยืนอยู่หน้าประตูหมายเลข 714 ในอาคารเก่าที่ถูกปิดตาย ภานุรีบลุกขึ้นทันที ไม่มีใครถ่ายรูปนั้นได้เพราะเขาอยู่คนเดียวในคืนนั้น เขามองรอบห้องเหมือนรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้ามองอยู่จากมุมมืด เสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง เข้ามาได้ครับ ประตูเปิดออกช้าๆ ผู้กำกับศักดิ์ชัยก้าวเข้ามาในห้องใบหน้าเคร่งขรึมเหมือนคนที่ไม่ได้หลับมาทั้งคืน ภานุมีเรื่องที่นายต้องรู้ เขาวางซองเอกสารสีน้ำตาลบนโต๊ะ มีคนเห็นนายเข้าไปในอาคารที่ถูกสั่งปิดเมื่อคืน ภานุพยักหน้าครับผมเข้าไปจริง แล้วนายเห็นอะไร ภานุลังเลก่อนตอบเสียงแผ่ว ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมินตรา ผู้กำกับเงียบไปครู่หนึ่ง นั่นเป็นไปไม่ได้เธอตายไปแล้ว10 ปี คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักทุบกลางหัวใจ แต่ผมเห็นเธอจริงๆครับเธอพูด เธอเดินเธอเตือนผมไม่ให้เปิดประตูนั้น ผู้กำกับมองเขาด้วยสายตาแปลกๆ นายรู้ไหมว่าใครเป็นคนเปิดคดี714ครั้งสุดท้ายก่อนมันจะถูกลบจากระบบ ภานุส่ายหน้า เกริกศิลป์เองแต่หลังจากวันนั้นเขาก็หายไปพร้อมกับเบรฟ ผู้กำกับพูดช้าๆและคืนนั้นเองที่มินตราหายตัวไปด้วย บรรยากาศในห้องเงียบสนิท เสียงลมหายใจของทั้งคู่ชัดเจนกว่าทุกสิ่ง ผู้กำกับครับภานุพูดเสียงเบาคดีนี้มีบางอย่างผิดปกติ เขาหยิบแฟ้มบนโต๊ะขึ้นมาแฟ้มนี้มีรูปผมอยู่ในนั้นทั้งที่ผมไม่เคยให้ใครถ่าย ผู้กำกับศักดิ์ชัยชะงัก เขาเดินเข้ามาใกล้จ้องมองภาพนั้นอยู่พักหนึ่งก่อนถอนหายใจ นายควรเผามันซะภานุ ทำไมครับ เพราะคดีนี้มันไม่ยอมให้ใครแตะต้องมันนานเกินไป แต่ภานุกลับไม่ทำตาม เขาเก็บแฟ้มใส่กระเป๋าเดินออกจากห้องทันที และในจังหวะที่เขาเปิดประตู เสียงเรียกชื่อของเขาก็ดังขึ้นจากวิทยุสื่อสาร ภานุกลับไปที่อาคารเก่าด่วนมีเหตุเกิดขึ้น หัวใจเขาเต้นแรง เกิดอะไรขึ้นครับ มีคนเห็นเงาคนเดินอยู่ข้างในทั้งที่อาคารนั้นยังถูกปิดผมส่งหน่วยไปแล้วแต่สัญญาณขาดกลางทาง เขารีบขับรถไปยังจุดเกิดเหตุ ฝนเริ่มตกอีกครั้ง ถนนเปียกลมแรงจนใบไม้ปลิวว่อน ไฟถนนข้างทางดับเป็นช่วงๆเหมือนใครจงใจปิดมัน เมื่อถึงอาคารเก่าเขาพบรถตำรวจ2 คันจอดทิ้งไว้ ไฟสัญญาณยังเปิดอยู่แต่ไม่มีใครอยู่ในรถ วิทยุสื่อสารในรถยังเปิดเสียงซ่าเบาๆเหมือนมีใครกำลังกระซิบ เขาก้าวเข้าไปในอาคาร เสียงรองเท้ากระทบพื้นเปียกสะท้อนทั่วทางเดิน บรรยากาศเหมือนคืนก่อนเงียบลึกและหนาวเย็นกว่าความจริง บนผนังมีรอยมือเปื้อนโคลนลากยาวไปจนถึงห้อง714และสิ่งที่ทำให้เขาหยุดนิ่งคือ รอยเท้าสุนัขที่เปียกชุ่มลากยาวไปในทิศเดียวกัน เบรฟเขาพึมพำเบาๆหัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เขาเดินตามรอยเท้านั้นไปจนถึงหน้าประตูเหล็ก ประตูที่เมื่อคืนนั้นเคยเปิดเอง แต่ตอนนี้มันปิดสนิท และบนประตูมีรอยมือใหม่สดๆ เขาแนบหูฟัง ข้างในมีเสียงคล้ายคนพูดคุยกันเบาๆ เสียงหนึ่งคือของผู้ชายที่เขาไม่มีวันลืม เสียงของสารวัตรเกริกศิลป์ อย่าให้ใครเปิดมันอีก ภานุถอยหลังหนึ่งก้าว ในขณะที่กำลังตั้งสติเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์เดิมไม่มีชื่อไม่มีที่มา เขารับสายด้วยมือสั่น เสียงปลายสายพูดเพียงคำเดียว ข้างในเขายังอยู่ แล้วสายก็ตัดไป เสียงประตูดังเอียดเบาๆ ประตูหมายเลข 714 เริ่มเปิดออกเองอีกครั้ง กลิ่นเลือดและควันไฟเก่าพุ่งออกมาแรงจนแทบหายใจไม่ออก ภานุฉายไฟฉายเข้าไปช้าๆ และในเงามืดนั้นเขาเห็นบางสิ่ง ภาพเงาของผู้ชายในชุดตำรวจยืนอยู่ข้างสุนัขตัวใหญ่ ทั้งคู่หันหลังให้เขา เหมือนกำลังจ้องมองบางอย่างลึกเข้าไปในความมืด ภานุยกไฟฉายขึ้นสูงเพื่อดูให้ชัด แต่ทันใดนั้นแสงไฟกระพริบแรง ภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เหลือเพียงโต๊ะไม้เก่า บนโต๊ะมีแฟ้มคดีอีกใบหนึ่งวางอยู่ ชื่อผู้รับผิดชอบบนปกเขียนไว้ชัดเจน ร้อยตำรวจโทภานุสุรชัย เจ้าหน้าที่สืบสวนผู้สืบทอดคดี 714 เขายืนนิ่ง มือเย็นเฉียบเหมือนเลือดหยุดไหล และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง มีใครบางคนยืนอยู่ตรงหน้า สารวัตรเกริกศิลป์ในชุดตำรวจเก่า สีหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า นายไม่ควรกลับมา เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นข้างนอกอาคาร ไฟดับลงทันที และสิ่งสุดท้ายที่ได้ยินคือเสียงเห่าของเบรฟดังขึ้นเรื่อยๆ ก่อนทุกอย่างจะเงียบสนิท รุ่งเช้าเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจสอบ พบเพียงกระเป๋าเอกสารของภานุวางอยู่หน้าประตู 714 ข้างในมีแฟ้มคดีว่างเปล่า ไม่มีตัวอักษรไม่มีภาพไม่มีชื่อ แต่บนฝาอาคารมีข้อความใหม่ถูกเขียนไว้ด้วยเลือดสีสด คดี 714 เริ่มต้นใหม่แล้ว ตอนจบเสียงสุดท้ายจากแฟ้ม 714 สายลมยามค่ำพัดแรงผ่านอาคารเก่าที่ตอนนี้ถูกล้อมด้วยเทปเหลือง ห้ามเข้า แสงไฟสีน้ำเงินจากรถตำรวจส่องกระทบกำแพงเปื้อนฝุ่นจนกลายเป็นภาพสั่นไหวเหมือนเงาผี ผู้กำกับศักดิ์ชัยยืนมองเข้าไปในเงามืดด้วยสีหน้าหนักใจ ไม่มีร่องรอยขององค์ร้อยตำรวจโทภานุ ไม่มีเลือดไม่มีร่างไม่มีสัญญาณชีวิต มีเพียงเสียงสุนัขเห่าดังอยู่ลึกๆข้างในเหมือนมันยังเฝ้าใครบางคนอยู่ ปิดพื้นที่ไว้ก่อน เขาสั่งเสียงเรียบ คืนนี้อย่าให้ใครเข้าไปอีก คืนถัดมา ฝนตกหนักอีกครั้งเหมือนทุกครั้งที่มีเรื่องในอาคารนั้น เจ้าหน้าที่เวรผลัดกลางคืนเดินตรวจรอบพื้นที่ แต่พอเดินมาถึงหน้าประตู 714 ไฟฉายของเขาก็กระพริบ ประตูที่ถูกปิดตายและซีลไว้ด้วยเทปกลับเปิดออกช้าๆ ข้างในไม่มีใคร มีเพียงกลิ่นเก่าๆและเสียงน้ำหยดจากเพดาน แต่สิ่งที่อยู่กลางห้องทำให้เจ้าหน้าที่คนนั้นยืนนิ่ง แฟ้มคดีหมายเลข 714 บนปกเขียนชื่อใหม่ด้วยลายมือสดๆ ร้อยตำรวจโทภานุสุรชัยสรุปคดีเรียบร้อย เขารีบวิ่งออกมารายงานผู้กำกับ แต่พอพากลับเข้ามาอีกครั้งแฟ้มหายไป ในคืนนั้นเองวิทยุสื่อสารของหน่วยก็มีเสียงซ่าเบาๆดังขึ้นเอง ใครบางคนพูดด้วยน้ำเสียงคุ้นเคยแต่ขาดห้วง ภานุรายงานผลครับเธอปลอดภัยแล้ว แล้วเสียงก็เงียบไป รุ่งเช้าผู้กำกับกลับมาที่อาคารอีกครั้ง แสงแดดยามเช้าส่องทะลุประตูที่ยังเปิดอ้า เขาเดินเข้าไปช้าๆและมองเห็นรูปถ่ายหนึ่งตกอยู่ที่พื้น ในรูปภานุยืนอยู่ข้างหญิงสาวในชุดสีขาว ด้านหลังเป็นสุนัขตัวใหญ่ที่ยิ้มเหมือนมีชีวิต ทั้งคู่ยืนอยู่ตรงหน้าประตู 714 ที่ปิดสนิทและไม่มีใครอยู่ในนั้นอีก ศักดิ์ชัยยืนมองภาพนั้นอยู่นานก่อนเก็บใส่ซองและพูดกับตัวเองเบาๆ บางคดีไม่ต้องการคำตอบหรอกแค่คนที่กล้าจะฟังเสียงสุดท้ายของมัน เสียงลมพัดผ่านอีกครั้ง เทปเหลืองที่ขึงไว้หน้าประตูขาดออก และในเงามืดของห้องนั้น ไฟแวบหนึ่งปรากฏขึ้น คล้ายกับเงาของชายในชุดตำรวจที่ยืนมองออกมา พร้อมสุนัขคู่ใจที่หายไปพร้อมเขา แสงนั้นค่อยๆจางลงจนเหลือเพียงความเงียบ คดี 714 ปิดลงอย่างเป็นทางการ แต่เสียงสุดท้ายในวิทยุคืนนั้น ยังคงวนซ้ำไม่หยุด ที่นี่ยังไม่จบ